ก็ขอเจริญสุขเจริญพรเจริญสุขสวัสดี ญาติโยม ช่องให้โชคช่องรวยโชค ที่ได้มาในวันนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลวาสนาบารมี ที่เราท่านทั้งหลายได้เป็นสื่อกลางสะพานบุญ ให้แก่ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่เหรอ วันที่เท่าไหร่
วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ เจ้าค่ะ
วันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่สองก็เป็นวันโชคลาภแล้ว ให้เราได้ท่านทั้งหลาย ก่อนหลับก่อนนอนให้อธิษฐานเด้อ อธิษฐาน ขอโชคขอลาภอธิษฐานถึงบุญญาบารมีที่เราเคยสั่งสมอบรมมาหลายภพชาติ อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือท่านเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้เราท่านทั้งหลาย วันนี้มีอะไรจะถามไหม นะ มีหรือไม่มี อืม
แล้วแต่เมตตาปู่เจ้าค่ะ
อืมเมตตาไม่รู้ว่าจะเมตตาอะไร อืม อืม เมตตาก็ไม่รู้ว่าจะเมตตาอะไรแล้วอืมถ้าพูดนอกเหนือจากศีลธรรมเรามันก็พูดไม่เป็นเนี่ย ถ้านอกเหนือจากศีลจากธรรมเรา อืม วันนี้ก็อากาศร้อนเนาะ อืมอากาศร้อนมากเลย สงสัยฝนจะตกเลย อืมสงสัยฝนจะตก อืม เดี๋ยวดูต้นไม้ก็เขียวชอุ่มงอกงามเนาะ อืมต้นไม้ได้รับน้ำแล้วเขาก็ ชื่นบาน อืมญาติโยมหลายท่านหลายคนก็อยากจะมีโชคมีลาภเนาะ อืมนี่แหละคนเราเกิดมา รักตัวกลัวตาย เบื่อหน่ายความทุกข์ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น อืม บางคนก็ท้อแท้ อืมหดหู่เหนื่อยหน่ายอืม มันเป็นอย่างนั้นแหละ ทำไมเราถึงต้องทำบุญ ทำไมเราถึงต้องให้ทานทำไมเราถึงต้องรักษาศีล ทำไมเราถึงต้องภาวนาคนเราที่เกิดมานี่ อืม ทำไมเราถึงต้องสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเพราะอะไรเพราะว่าธรรมชาติของจิตของคนน่ะมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำเด้ เข้าใจไหม ไหลลงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง บุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี จิตของเราจะได้สูงขึ้น จึงว่าเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปลี่ยนปีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเล่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง พอพูดผิดทำผิดจิตกวิงแต่ในสิ่งนำตัวก็อบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชียนเลย มองโลกด้านดีมีคุณเพื่อนว่า มองโลกด้านดีมีคุณมองโลกด้านร้ายกลายกลับ ใจรับแต่เรื่องเคืองขุ่นเหนื่อยหน่ายเลิกล้างทางบุญชีพวุ่นวายแท้แน่นอน พยายามมองโลกในแง่ดีไว้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้วางใจเป็นกลางนั่นแหละเด้อผู้ใดทำใจให้ถึงความเป็นกลางผู้นั้นก็จะพ้นจากความทุกข์ อืม นี่แหละ คนเรารักตัวกลัวตายเหมือนกับที่พูดในเบื้องต้นละเบื่อหน่ายความทุกข์ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทเลยที่ได้เกิดมาในโลกนี้ท่านทั้งหลายมีบุญแล้ว มีบุญอะไรมีบุญที่ได้เกิดมา แล้วมีบุญที่ได้เกิดมาพบพุทธศาสนาได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็มีบุญ ที่ได้ลงมือประพฤติมือลงมือปฏิบัติเดินตามรอยของพระบาทเดินตามรอย บาทพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเป็นผู้มีบุญแล้วเด้ท่านทั้งหลายตาไม่บอดหูไม่หนวกก็ให้ทำเอา ให้ปฏิบัติเอา เด้อเดี๋ยวได้ของดีก็ปฏิบัติเด้อ พุทโธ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 เด้อ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเด้อ ก็ไม่รู้ว่าจะว่าอะไรนอกจากศีลจากธรรมเราเราก็พูดไม่เป็นเด้อ ถ้าพูดศีลพูดธรรมเนี่ยเราก็พูดเป็นอยู่ถ้านอกเหนือจากศีลจากธรรมเนี่ยมันพูดไม่เป็นเด้ มันไม่ออกอืมเด้อ ถ้าพูดศีลพูดธรรมมันก็ไหลอยู่เด้ออืมเอา นี่ใช่มันนะ
สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ รวยโชคเดินทางมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ หรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันตั้งอยู่ที่บ้านยางงาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ช่วงนี้ก็มี โควิดนะคะ ช่วงนี้ก็โรคโควิดกำลัง ระบาดอยู่นะคะ ก็ขอให้กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ก็ปฏิบัติตาม กฎระเบียบ รักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลตัวเองทุกคนทุกท่านนะคะ โดยความปรารถนาดีจากรวยโชคนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ท้ายคลิปหยิบมาฝาก ท้ายคลิปหยิบมาฝากนะคะ วันนี้รวยโชคมี อักขระยันต์ที่ปู่เจิมธนบัตรให้นะคะ เจิมธนบัตร ครั้งนี้เป็นธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทนะคะ ฉบับละยี่สิบบาท ใครเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภตรงอักขระยันต์บางท่านเห็นตรงอักขระยันต์นะคะ บางท่านก็ จับเอาตรงที่เลข number เลยนะคะเลข number เดี๋ยวรวยโชคจะ เขียนเป็นตัวเลข ด้านข้างให้ดูนะคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง เลขเอา เลขเอาเลขท้ายหรือว่าเอาทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะเดี๋ยวโชคจะลงให้ดูไปเรื่อยๆนะคะเผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะเผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ บารมีนาเมตตารวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรวยโชคจะลงให้ดูนะคะ หมายเลข number นะคะ ก็มี สองกไก่หนึ่งหกห้าเจ็ดสองสองเก้านะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะขอให้ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะคะท่านใดที่ ดูไม่ทันนะคะก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะกันลืมนะคะกันลืมก็วันที่แล้วบางท่านก็บอกว่าลืมอะไรประมาณนี้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปไว้ พินิจพิจารณากับ คลิปอื่นๆนะคะหรือว่าตัวเลขโชคลาภอื่นๆที่เราได้มาหรือว่าเอาจากที่ปู่ท่านเมตตา ให้มานะคะลงกับขันน้ำมนต์อะไรประมาณนี้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วเราก็เอาสะสมไว้ค่ะเราสะสมไว้ ก็ไปตัดสินกันในวันที่สองพฤษภาคมนะคะเราเก็บสะสมไว้ก่อนยังไงก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะเฮงๆปังๆรวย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 กันค่ะ เดี๋ยว มีอีกหนึ่งฉบับนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งฉบับ แต่ ตรงยันก็มองเหมือน อันนี้รวยโชคคิดเองนะคะคิดเองมันเหมือนหนึ่งหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปด อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งนี่ก็ฉบับละยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะฉบับละยี่สิบบาท อันนี้ตัวเลข number ก็ ห้างองูสี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งหกแปดนะคะ หนึ่งหกแปดนะคะเลขท้ายหนึ่งหกแปดนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะกัลยาณมิตรทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักของรวยโชคนะคะ เก็บสะสมไว้นะคะเก็บสะสมไว้ เอาไปเสี่ยงดูนะคะเอาไปเสี่ยงทายดูเราเขียนตัวเลขแล้วก็ เอา ผ้าปิดไว้แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็นอนนะคะ เผื่อฝันดีก็เป็นตัวเลขโชคลาภอะไรประมาณนี้นะคะ เอาไปเสี่ยงทายดูค่ะ ถ้าใครชอบก็เก็บสะสมไว้ค่ะ รวยโชคก็มีมาฝากประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆรวยๆกันเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภอันไหนก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภนะคะ ขอความสุขสวัสดีเงินทองโชคลาภจงเป็นของทุกคนทุกท่านนะคะ รวยรวยรวยค่ะ ด้วยบารมีปู่ฤาษีบารมีองค์หลวงพ่อพระงามองค์หลวงพ่อพระบันดาลแล้วก็บารมีปู่ย่าทาเสด็จให้เรารวยถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ